คน
โอเคค่ะ
ส่งมาเลยค่ะ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าคำว่าชื่อรายการมันเป็นอะไรที่แบบนางร้ายไทยแลนด์เรารู้สึกว่าแบบมันเป็นอะไรที่แบบครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะกับการอยู่วงการมาแล้วเราก็ได้รับบทนางร้ายขอบคุณมากที่แบบรายการนางร้ายไทยแลนด์คิดถึงเราทั้งสามคนค่ะ
อ่า
ค่ะ พอมันเป็นซีซั่นสองแล้วมันมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์หรือว่าพิเศษไหมคะ
ก็เอาจริงๆก็มีความแปลกใหม่แหละในในในแคมเปญในแต่ละแคมเปญมันจะไม่ใช่แบบละครจ๋าซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าน่าจะมีอะไรที่ทำให้ทุกคนได้เซอร์ไพรส์
อืม ค่ะ จริง
มากยิ่งขึ้นคิดว่านะ
คือ คือจะบอกว่าซีซั่นสองเนี่ยครบเครื่องคือถ้าจบไปแล้วเนี่ยสามารถอยู่ในวงการทุกมุมทุกรูปแบบ
ใช
ไม่ไม่เมื่อก่อนอาจจะเน้นเป็นเรื่องละครแต่ตอนเนี้ยคือเราก็ต้องปรับให้ทันยุคทันสมัยเช่นเป็น
่
influ ด้วยสามารถไม่ว่าอยู่ position ไหนในวงการก็สามารถแบบเป็นดาวได้คือผ่านบททดสอบที่โหดและยากมากเลย
อืม ค่ะ ก็จากซีซั่นแรกเนาะพอคุณคิดถึงนางร้ายเนี่ยหลายคนจะคิดถึงการแสดงเป็นนางร้ายในละครซึ่งเราบอกว่าไม่ได้บอกไม่มีนะแต่ว่านางร้ายมีทุกแพลตฟอร์มอันนี้เรามาโฟกัสตรงนี้ดีกว่า นางร้ายในสาย influ ก็ได้ในสายการทำงานต่างๆเพราะว่าตอนนี้เรามีการขยายมากขึ้นเปิดกว้างมากขึ้นในการทำงาน
เกณฑ์การตัดสินที่เรามองไว้จะเป็นยังไงบ้าง
โอ้อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของกรรมการเลยค่ะเพราะว่าเรามาในฐานะของการเป็น queen ที่แบบว่ามาช่วยน้องๆเนี่ยในการเรียนรู้เพื่อที่จะเอาตรงเนี้ยไปเป็นปรับใช้ในชีวิตของตัวเองด้วย
ใช่ จริงแต่แต่จากที่เราถ่ายทำมามันสนุกมากเพราะว่ามันคาดเดาไม่ได้มันเหมือนแบบอาทิตย์นี้แบบโอ้ยนี่มาแน่
อ่า
สัปดาห์หน้าเอ้า
ใช่
ตายเฉยอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบ
เราง่ายๆว่ามันมันหินมากอ่ะ
มันเห็นแล้วมันเดายากมากมันคือแบบเอ่อนอกจากใช้ความสวยความสามารถแล้วมันก็ต้องมีเรื่องแบบองค์ประกอบหลากหลายมากๆที่จะแบบผ่านด่านรายการนางร้ายไทยแลนด์ได้ค่ะ
ซีซั่นนี้
ซีซั่นนี้ซีซั่นนี้ไม่ใช่เพราะว่าเป็นทั้งทีวีเป็นทั้งทุกแพลต influ เป็น
influ ออนไลน์
ออนไลน์คือทุกทุกอย่างคือ
พิธีกรเป็นอะไรอย่างเงี้ย
จริงเพราะฉะนั้นมันเลยจะต้องเป็นคนที่ครบเครื่องค่ะจริงๆมันแบบมันจะได้เห็นอะไรที่ เป็นครั้งแรกของน้ำตาลเหมือนกันที่ทำรายการเรียลิตี้ไอซ์เหมือนกันติช่าเนี่ยอาจจะเคยเห็นแต่
ใช่ ผ่านมาในการแข่งขัน
ผ่านมา แต่อันนี้เป็น
นี่
queen เอง
ค่ะคือเคยมาในฐานะผู้เข้าแข่งขัน ตอนนี้เรามาในฐานะควีนก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทค่ะ
คือเรา
เจี๊ยบหน่อย
คอยดูทางบ้านอ่ะพูดในฐานะคนดูทางบ้านนะที่มันก็ต้องเตรียมบ้างบอกว่าใครมันจะให้เวลาเท่านั้นแล้วทำอะไรเสกได้ดั่งใจ ของจริงคือมัน มันเกินไปจนอยากจะวีนทีมงานว่ามันเกินไปค่ะใครจะทำได้คือแบบให้โจทย์ปุ๊บให้เวลาสิบนาทีในการ brief แล้วก็ถ่ายทำจริงคือแบบเราก็รู้สึกว่า ใครที่คิดว่าเรียลลิตี้เนี่ยเป็นการเตรียมคิดใหม่คือจากทำงานในวงการมา ยี่สิบ ปีเขาจริงค่ะนะคะว่าอะไรที่ร้ายเกินไปอ๋อสคริปต์ค่ะ
เรื่องจริงค่ะ
จริงค่ะเพราะว่าเป็นอะไรคะ
Reality
จริงเอาจริงๆไม่แต่ก่อนเราถ่ายทำอะเราได้คุยกันแล้วว่าเต็มที่นะ เพราะว่าด้วยความที่อาไอก็อาจจะอายุมากกว่าทำงานมามากกว่าน้องๆก็จะแบบมีความแบบ เผื่อจะเกรงใจเราหรือเปล่าต้องใช้คำว่าเผื่อจะเกรงใจเราหรือเปล่าเราก็บอกไปว่าเฮ้ยทุกคนเต็มที่
เพื่อรายการให้มันสนุก
เรารู้เรารู้ว่าเรามาทำอะไร เราเต็มที่ไปเลยอะไรเงี้ยอะไรมันจะเกิดเกิดไปเลยเต็มที่ ซึ่งทุกคนก็ทำได้เต็มที่มากขอบคุณมากค่ะ
เออแล้วอย่างพี่น้ำตาลนะครับทำงานกับตัวแม่วงการแบบตัวแม่นางร้ายอยากกดดันไหมอย่างพี่ไอซ์
จริงๆก็ไม่ได้กดดันเพราะว่าเราก็เคยร่วมงานกับพี่ไอซ์มาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่าตรงเนี้ยมันมันกดดันตรงการที่เราจะทำแคมเปญแต่ละแคมเปญเนี่ยมันกดดันไหมมันก็ค่อนข้างที่จะกดดันเพราะว่าเราก็เปรียบเสมือนแบบเป็นแม่คนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เลยรู้สึกว่าเออการแข่งขันมันค่อนข้างที่จะดุเดือดแล้วเราต้องใช้สมองใช้ร่างกายใช้ energy ใช้ทุกอย่างเยอะมากๆพอแบบว่าได้คุยคือเราปกติแล้วเราอยู่ด้วยกันเราก็ทำงานปกติแต่ว่าพอเราถึงหน้างานเราก็ทำอีกหน้าที่ของเราไปเลย
น่าจะ on air ประมาณไหนคะเดือนไหน
ประมาณช่วงกุมภาเนาะ
ต้น
ต้นปี
ต้น
ปีหน้
หน้าต้นปี
ปีหน้าค่ะ
า
หน้า
ต้นปีหน้ารอได้เลยต้นปีหน้า
ใช่ไม่แน่ใจว่ากุมภานั่นแหละ
ได้เลยค่ะ
โอเคคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ับ
ะ
ะ